หลวงปู่เจ้าคะ เราจะใช้คำอะไรในลูกสะกดนี้ดีเจ้าคะ เป็นภาษาจีนเจ้าค่ะ
祝你好，有问，有问的
<laughs> ขอให้โชคดี
นี่จริง
อืม
เนี่ย
心想事成
สมหวังทุกสิ่ง หลวงปู่บอกว่าขอให้โชคดี
ให้โชคดีสมหวังทุกสิ่ง
สมหวังทุกสิ่ง
อ๋อใส่มาที่ตรงนี้เหรอคะ
ใส่มาที่ด้านหลังค่ะ จะเป็นภาษาจีนนะคะ นี่ค่ะ
แล้วคำที่อยู่ในลูกสะกดเขียนว่าอะไรคะ
เขียนว่ารวยล้านล้านหลวงปู่มหาศิลาเจ้าค่ะ
อืม อ๋อให้ใส่ภาษาจีนลงไปด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
祝你有文，祝你好有文，他是安วางไหนอย่าเว้นอย่าเว้น
หยวน
เดือนเต็ม นั่นเบิ่งนะอย่าเว้น ยวนก็ว่าแม่น
ใช่
祝你好运
แล้ว สร้อยนี้ดียังไงเจ้าคะหลวงปู่ มีพลังแบบไหน
ใส่ไปทางดีก็ดี
ใส่ไปทางนี้ก็ดีนะคะ
ร่ำรวย
ร่ำรวย
อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุข แก้โรคได้ไหมเจ้าคะหลวงปู่
ก็พ่อ หลีกไปได้
พอหลีกไปได้นะคะ แต่ความจริงอย่าเจอเลยดีกว่า